แสงจันทร์กระ ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์นวล ข้าจงจมอยู่ในภวังค์ เรไรเสียงไทยแววดัง ยิ่งฟังยิ่งอันดัง ยิ่งถึง เดินทางกลางคืน กลางหมู่เดือนและหมู่ดาว แงนมองฟ้าดังมองหาเงา ของเยาวมาอยู่ในสายลม ผู้ใดสอนเจ้านำทางเหน็บหนาวและกลิ่นลม น้ำตาย้อนหยดยิ่งรัก พรางพรมอยู่ในสองตา วันวาย อ่อนใจและ โอมมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน มนต์รัก ชุ่มใจ ตื่น โอ้ความอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ อ่อนหวาน เอาความฝันไปส่อง เราไว้ที่ชายฟ้า เดินทางผ่านสายทานเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลาง รอแสงสว่ เอา ร่างมา ฝากใจไว้กับแสงดาว ขอให้มัน อยู่ในนินทรา หลับตา อย่าให้ลืมวันมหาประวัติศาสตร์ในวันนี้ครับพี่น้อง ที่รักทุกคนครับ เรามาในวันนี้เพื่อให้ลูกหลานเราในอนาคตได้มีที่ยืนที่อยู่ได้อย่างมั่นคงด้วยศีลธรรมความดีที่ปูกู้ชาติไทยครับ ต่อให้มีตะปูต่อให้มีรถแก๊สต่อให้รถไฟหยุดในภาคใต้สิบหกจังหวัดจะม้วนขึ้นมากับภาคเหนือภาคอีสานม้วนมาแล้วขับไล่ทั้งหมดต้นไม้ที่ไปหมดจากภาค เอาใจ ลอย โอ้ มาว่าเดินทาง เดินทางไกลอยู่ใต้แสง คิดถึงทุกวันคิดถึงทุก คิดถึงคนนา ชุ่มชุ่มใจ ตื่น โอ้ปานยุคคืนคำคืน ในคืนที่แสงดาว อ่อนหวาน เอาความฝันใฝ่สอง เราไว้ที่ใต้ฟ้า เดินทางผ่านสายกาลเวลา ขอให้ศรัทธาอย่าลืมลาง รอแสงสว่าง เอา รุ่งรางมา ฝากใจไว้กับแสงดาว ขอให้มา เธอในนินทรา สุดยอดครับภาพด้านล่างสุดยอดที่สุดเลย